ชุมชนบ้านบุโบย บ้านบุโบย ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูล สองข้างทางของถนนถูกขนาบด้วยความเขียวชอุ่มของป่าชายเลน เส้นทางที่พาเราไปพบกับความเรียบง่ายที่งดงาม บ้านบุโบย รอยยิ้มสดใสพร้อมกับเสียงทักทายแววดังมาจากมะอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะยินดีต้อนรับค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะจ้า
แกนนำชุมชน หญิงสูงวัยที่มีความกระฉับกระเฉงในหน้าเปื้อนยิ้มเปี่ยมความจริงใจ
อ้าวหนังก้อนออกมาเยอะแยะค่ะหนังก้อนจ้ะ
ฟังที่มาให้ได้รู้จักเขารู้จักเรา
ค่ะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ชุมชนเราก็ ชุมชนบ้านบูโบย อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ ชุมชนเรานี่อยู่ในตำบลแหลมสนมีอยู่6หมู่บ้านค่ะบริบทชุมชนของเราก็โยกกันแบบเรียบง่ายโยกกัน บายบาย คนออกเล่ก็ออกเล่ไปคนปกพักก็ปกพักไปอะไรประมาณนี้คือวิธีของคนเทนีนะคะ กาแถวๆนี้กาสถานที่ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนค่ะกาเวลาเคยไปเคยมากะนี่แหละเราก็ออกไปรับข้างหน้าตรงนั้นกะตรงนี้ก็เป็นที่ประชุม ถึงกะข้างหลังนี้ตรงนั้นเป็นที่ผักได้ กะผักได้10คนค่ะตรงนี้ที่ฟ้ามือมาถึงข้างหลังนู้นก็เป็น โรงครัวย่อยเคยไปเคยมาก็โรงครัวนั่นแหละหลับ พอหลังจากโรงครัวนั้นก็คือจะเป็นติดทะเลแล้วก็เราก็กินข้าวกันหนวดเทชายทะเลตรงนู้นค่ะ
หลังจากฟังเรื่องราวความเป็นบุโบย การเรียนรู้กิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็เริ่มต้นขึ้น ท่าเรือแห่งนี้เป็นท่าเรือประจำหมู่บ้าน ตรงนี้คือจุดศูนย์รวมของการขึ้นปลา คัดแยกปลา ขายปลา และเป็นจุดนั่งเรือท่องเที่ยว ล่องทะเลชมธรรมชาติบ้านบุโบย เรือใบแล่นฉิวออกจากท่าเรือ มุ่งสู่อ่าวที่รายล้อมด้วยป่าโกงกางสลับกับภูเขาหิน หากจะเปรียบหมู่บ้านริมทะเลแห่งนี้ น่าจะเป็นดังสาวน้อยที่มีความเป็นธรรมชาติ ไร้การแต่งแต้มสีสันฉูดฉาด
คนหญิงชื่อบาบุย เป็นคนที่สวยงาม เหมือนกับ ประวัติไมซูรีน เป็นคนที่สวยงามแล้วผู้ชายหลุมลงรุ่มกันบ้าถึงพี่ชายมันล่วงมาห้าห้อยตรงนั้นนั่นอย่างเดียวพี่ชายมันฆ่าเสีย ฆ่าน้องสาวเรียบร้อยความรำคาญเลยว่ะ นั่นแหละได้ชื่อบูบุย แต่ว่าความจริงแล้วก็ชื่อบาบุยคนหญิงคนนั้นประวัตินี้ก็ลาวต่อสืบสานมาเราจำก็มีอยู่แล้วป้าก็70 ปีเลย
ป่าชายเลนแห่งนี้ในอดีตเคยเสื่อมโทรมเพราะเป็นพื้นที่สัมปทานป่า ปัจจุบันได้รับการฟื้นฟู อนุรักษ์ ภายใต้การดูแลของคนกลุ่มเล็กๆ เป็นการบริหารจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชุมชนบ้านบุโบย โดยคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมชุมชนบ้านบุโบย
ในเรื่องของการ ดูแลทรัพยากรนะคะ ทรัพยากร บ้านเราที่ดูแลก็จะเป็นเรื่องของป่าไม้ คือป่าชายเลน ป่าชายเลนแล้วก็มีเรื่องของ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำก็เป็นธนาคารปู เป็นธนาคารปูมาไข่นอกกระดองความหมายก็คือปูมันจะไข่ออกมาเยอะนอกกระดองก่อนถึงกับพอมันดำพอไข่มันสุกอ่ะพอไข่มันสุกมันก็จะเราจะปล่อยลงเล
ชมทิวทัศน์ นั่งเรือใบแบบโบราณ ฟังตำนานสำเภาเพตรา ร่วมกิจกรรมดึงไซปูม้าสดๆจากท้องทะเล ส่วนกิจกรรมการปลูกป่าชายเลนมาอะเล่าว่า จากการฟื้นฟูปลูกป่ามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้พื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ กิจกรรมปลูกป่าจึงทำเป็นครั้งครั้งในโอกาสวันสำคัญต่างๆ
เป็นไข่แล้ววันนี้แต่ว่ามันฝักตัวกันอยู่ในระหว่าง3-4 วันมันก็จะฝักเป็นตัวแล้ว
นักท่องเที่ยวเรียนรู้จัดการทรัพยากรธนาคารปูไข่ และร่วมปล่อยไข่ปูม้าลงทะเล
วันนี้เราก็มีที่หลักๆก็มีปูม้านะคะ ปูม้านี่เราได้ มาจากชาวประมงที่ทำประมงบ้านเราค่ะทะเลบ้านเราปูม้าเนื้อแน่นๆนะคะแล้วก็มีปลาค่ะก็มีปลาที่ได้จากที่นี่เหมือนกันเนี่ยค่ะอันนี้ปลาหางแข็งนะคะย่างก็อร่อยทอดก็อร่อยย่างจะอร่อยมากเลยค่ะปลานี้ค่ะอันนี้หอยตลับนะคะมีอยู่แถวๆเนี่ย ในคลองบ้านเราค่ะที่ป่าชายเลนค่ะแกงปูกับกระท้อนนะคะ ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งค่ะแต่กระท้อนนี่มันต้องตามฤดูกาลนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะทั้งปีแต่ถ้าไม่มีกระท้อนเราก็จะแกงกับสับปะรดก็ได้ค่ะ เหมือนกับว่าอาหารบ้านเราจะทำ ช่วงตามฤดูกาลด้วยช่วงนี้เรามีมะม่วงเราก็ยำมะม่วงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะที่พลาดไม่ได้ ก็เป็น เรียกว่าผักหวานทะเลใครมาบูบวยต้องได้กินผักหวานทะเลด้วยค่ะ ก็เนี่ยค่ะชายหาดนี่แหละค่ะส่วนมากมันจะขึ้นบริเวณชายหาดค่ะ เอามา ลวกแล้วก็ทำน้ำพริกแล้วก็ผัดไข่ก็ได้ผัดน้ำมันหอยได้หมดทุกอย่างค่ะแต่ว่าที่ส่วนมากที่กินกันก็จะเป็นลวกแล้วก็ทำน้ำพริกค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะนี่ค่ะขาดไม่ได้ มะพร้าวน้ำหอม อันนี้นะ เป็นยาด้วยนะคะเนี่ย เวลาลงเรือเรากินน้ำมะพร้าวจะไม่เมาคลื่น <laughs> ที่เป็นแม่ครัวที่เลี้ยงดูเรามาตลอดนะคะ นี่มะหวันค่ะแม่ครัวแล้วก็นี่มะยาค่ะ แล้วก็นี่มะอันค่ะแล้วก็นี่มะลาค่ะ แล้วที่หัวใหญ่ที่สุดโน่นค่ะอยู่โน่นค่ะมะอา ค่ะแล้วก็คนที่หลักๆเลยทุกสิ่งทุกอย่างก็เนี่ยค่ะมะดีค่ะมะดีค่ะ แม่ครัวค่ะแม่ครัวหมดเลยค่ะ
กิจกรรมทำอาหารร่วมกับชุมชนด้วยเมนูพื้นบ้าน วัตถุดิบจากพืชผักที่ปลูกในครัวเรือน เมนูปูแกงกะทิลูกกระท้อน พร้อมน้ำพริกผักลวก ปูม้าที่เพิ่งดึงใส่จากทะเลมาต้มสดๆหอมกรุ่น ความสำเร็จของชุมชนแห่งนี้เริ่มจากการก่อร่างร่วมคิดร่วมทำอย่างเข้าใจกัน
ชุมชนเราเทโยมาได้ทุกวันนี้ กับการที่เราร่วมกลุ่มกันที่ศูนย์เรียนรู้ไม่ว่าว่าธนาคารปูว่า เรือใบนี่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ที่โยมาได้ ก็เพราะความ ร่วมมือร่วมใจกันด้วยความเป็นผีเป็นหนอง ไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรแต่ว่า ค่าแรงบ้านเราก็คือ ทุกคนเข้าใจกันคนทำงานมา ทุกคนนั้น เหมือนกับว่างานไม่เหมือนกัน แต่ว่าเวลาเราจะทำงานเราก็มากันช่วยคิดช่วยทำ <laughs> โรและอียองไอ้บายยิวเลย
เราเห็นรอยยิ้มจริงใจของแกนนำสูงวัย เห็นความตั้งใจเพื่อให้ชุมชนเติบโตมั่นคง การพัฒนาปรับปรุงออกแบบสร้างสรรค์พื้นที่ และการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงห้องน้ำ การจัดอาคารที่พัก ยังคงต้องการพันธมิตรและแนวร่วมมาร่วมคิดร่วมทำ รวมทั้งสิ่งที่จะช่วยเพิ่มรายได้ คือการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ของฝากจากวัตถุดิบในชุมชนให้แปลกใหม่ มีคุณภาพและมีตัวเลือกมากขึ้น และการสร้างเครือข่ายกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ในชุมชนมาช่วยงานเทคโนโลยี การใช้โซเชียลมีเดียจะช่วยส่งเสริมการตลาดทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น รูปแบบการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบ้านบุโบย เริ่มจากกลุ่มเพื่อนญาติมิตรที่คิดตรงกัน มาร่วมฟื้นฟูป่า ร่วมวางแผนสู่การจัดตั้งเป็นองค์กร เชื่อมโยงความร่วมมือจากองค์กรภายนอก นำสู่การจัดโปรแกรมการท่องเที่ยว โดยยึดหลักทำจากใจต้อนรับทุกคนที่มาเยือนเสมือนเพื่อนมาถึงเรือนชาน ความงดงามที่เรียบง่ายที่บ้านบุโบย